สวัสดีครับ ลุงศักดิ์ Channel มาใส่ทางพี่น้องโอ้น้ำก็เย็นคักจ้า เนี่ย น้ำเย็นคักเย็นคัก ใส่ด่างใส่ม่องเนาะ ใส่ม่องสามเส้นเครื่อง เป็นจังไดมื้อเช้าสิมายามเบิ่งอยู่ ตอนนี้กำลังปัก หาหลักปักก่อน อาจารย์โอเล่เพิ่น หาหมอกปักก่อน ใส่ม่อง
จะได้ปลาหรือจะได้ปู
อืมจะได้ปลาจะได้ปูท่าน ปูก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยปูก็ได้
เย็นแค่น้ำนะ
เออมึงเนี่ยปลารดก็หลาย <laughs> ปลารดเต็มน้ำอยู่
ถึกแล้ว
<laughs> แต่ปลารด อืม
อืมมากกันยุง
โอ้ โอ้ปลาบ่อน นั่น ปลาขาวหรือปลาดุกบ่ เออ ใส่ไว้มื้อเช้าเฮามายามเบิ่ง สิได้หยังสิได้ปูสิได้ปลา <laughs> ปูหลายขนาดนี้พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้นี่ปลาบ่อนแล้วพี่น้อง
ก็ดินเจียนใช่ปะ
อืม เจียนติ
มันแห้งบ่ฮะมันแห้งอยู่เนาะ
เออว่างั้นแรงว่าหันว่างั้นเดือนหาว่าหัน มันน้ำบกน้ำแห้ง
เจียน
เพื่อนแจนบ่อืมบ่ลมเนาะ ใส่ไปทางใดบันซิกแซกทางบนเนาะ โอ้น้ำเลิกบ่นี่ ท่วมหัวบ่
บ่เท่านี้ละ
ซ้ำนั่นบ่โอ้พอดี พอดีลงไป โอ้ ไปดึงไปเบิ่ง ใส่ไว้มื้อสองเขายังมายามกัน ยังมาลุ้นกันนะพี่น้องเนาะว่าสิได้หยัง สิได้ปู <laughs> หรือสิได้ปลา ได้ปลาก็ดีได้ปูก็ดีกันแล้วนะแต่ปูมันก็ติด ติดแล้วมันปลดไปอยากออก โอ้ปลาบ่อนปลาบ่อนนะ โอ้ปลาไหลเลยพี่น้องคุณบ่อนน้ำเพี้ยน้ำน้ำอยู่ ปลาไหลปลาไหลเดี๋ยวเพิ่นใส่ยังมาลุ้นกันนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวหมุนเสายังมาลุ้นกันไหม ว่าสิได้อีหยัง คลิปนี้ซ้ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์พญศักดิ์ Channel เออลุงศักดิ์ Channel เลยเด้อโอ้ปลาบ่อน เอา อาจารย์เอาเล่ลงแล้ว เดี๋ยว ลุงศักดิ์ก็สิไปใส่ทางพุ่นละทางหน้าไฟพุ่นละ พุ่นละทางมาแลนนี่พุ่นละพี่น้อง สำเนียงเนาะครับคลิปนี้ คลิปหน้าพอกันไหมมื้อนี้มาลุ้นกันว่าสิได้บ่ ปลาเดี๋ยว เอาม่องไปกลางก่อน คลิปนี้ก็สำเนียงแล้วครับ โอ้ปลาบอน